นะเตรียมความพร้อมแล้วพี่น้องโอ้แดดเปรี้ยงปร้างแล้วครับคลิปนี้ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ
หมื่นสองพัน
บ่อลึกด้วยพี่น้องขั้นต่ำนะครับสี่เมตรบวก
สองพัน
<laughs> น้ำนะครับอยู่ประมาณห้าเกือบหกเมตรนู่นครับ อ่าก็วันนี้อยู่ที่บ้านปรีงนะครับตำบลตะอองอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ บัตรแพสามร้อยครับสามร้อยทุกที่นั่งพี่น้องฝั่งก็สามร้อยครับ วันนี้อยู่กับพี่โชคพาลุยนะครับผม อ่า รอลุ้นครับรอลุ้นครับน้ำลึกจะเป็นยังไงพี่น้องแต่เขาเทสก็ว่ามันมีไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์โบโบ
ปลาปลามันต้อง
อ่ะตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รอแค่สัญญาณนะครับผม น้ำใสมากพี่น้อง สอง สองเอ้ยเขาจะหวานแล้วโอ้ เมื่อคืนนอนไม่อิ่ม แล้วมานอนต่อที่แพนี่ <laughs> โอ้รีบหนีเมียมาแต่มืดเลยถึงยังง่วงอยู่เร็วเขาจะหวานแล้ว เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมหมดเตรียมตรง <laughs> อ้าวอ้าวลุกขึ้นแล้วครับเออ มาสัญญาณกำลังจะมาสัญญาณกำลังจะมา ย่าย่าย่าดูดูดู โอ้ปลาขึ้นมาดูหน้าพญาร่มโอ้ โอ้นี่เต้พญาร่มเขาว่าได้ยินแต่เสียงคนนี้แหละ
เนี่ยไปขมุเรื่องขมุไว้เจ้ามึงกี้นะ อุ่น
อ่า มาจับแหครับจับแหนะครับห้ามจับอย่างอื่นจับแต่แหนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเขา เออ
รักรักรักก็ริดผัดเทพลอเด้อ
เอา สัญญาณกำลังจะมาสัญญาณกำลังจะมา
ได้เจ็บสนัน
เอาพร้อมแล้วจวดเออบ้าพี่น้องหวานแหน้ำลึกลึก <laughs> เอาเอาวันนี้บ่อนี้ลึกสุดใจครับผมห้าหกเมตรหวานกันไป <laughs> ให้แหลงไปก่อนครับให้แหลงไปถึงพื้นก่อน เอาเอาเดี๋ยวอีกสักสองนาทีผมค่อยถ่ายพักก่อนพี่น้อง <laughs> มันลึก แหไปแล้วโอ้นึกว่าปลาดึง น้ำลึกนะครับแหมัน <laughs> เอาเอาสักครู่พี่น้องเออ โอ้ลุงแต้มบอกว่าหมู่บ้านวังบาดาลบ่
เนี่ยไอ้ปไอ้ตะตะแวงหวยเจ้า
เออเอา
ในแหดำไม่ได้เอามาบ่ เออเอาแหดำวานก่อนเลยถ้าวานพวกนั้นไม่ได้
วันนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับเอ่อแหใหญ่นะครับจะเป็นแหเล็กโดยอัตโนมัติ
เออถ้าวานแหพวกนั้นไม่เป็นเอาแหดำวานเลย
อ่าสิบสองศอกถึงพื้นก็อยู่ประมาณสองสามศอกนี่แหละครับ ปาดมีไม้ด้วยโอ้โหปัญหาเกิด น้ำห้าหกเมตรติดไม้โอ้ โอ้ อ้าวพี่น้องนู่นผู้ใหญ่ได้ก่อนเขาผู้ใหญ่เอาเปรียบได้ก่อนเขานี่ ได้ตั้งสองตัวอีก <laughs> ชาแรกได้ก่อนเขาเลยผู้ใหญ่ดิ โอ้โหดูเราฟังดูสามตัวเลยอย่ามีทับทิมด้วยครับ เอานินสองทับทิมหนึ่งอย่า เอานี่นี่นี่ตรงนี้อีกสองครับขึ้นมาสองโอ้ เอาน้ำลึกนะครับน้ำลึกนะครับเออปลานินมาสอง นะพี่น้องดูหน้าหน้ากล้องหน้ากล้องตรงนี้แหละเออโอ้โห นี่
เออนิน
นี่เป็นทับทิมครับ ทับนินมั้งมันเหมือนปลานินมันทับทิมสีมัน
ปูมเหรอ
<laughs> สีมันอย่างละครึ่งเอาเป็นปลาทับนิน
ทับนิน
เออมันนอนทับกันบ่สีตกใจ
อืม
โอ้
แต่จะรู้
ทับนินเนาะ ครึ่งหนึ่งเป็นปลานินครึ่งหนึ่งเป็นปลาทับทิมนู่นเห็นไหมนะ
ใหญ่ถึงว่ายังปลากระโห
ปลานู่นเป็นปลากระโหไปอีกครับโอ้ อ่าฮะลุ้นครับแห่แรกแห่แรกโดนแล้ว ล่าง ล่างโอ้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 เอ้ย ปลานินครับปลานิน น้องปลานินใหญ่ปลานินใหญ่ครับใหญ่แห้งใหญ่แห้งโอ
รู้ลักษณะแล้วมันเกร็งเกรงยังไงไม่รู้
้
รู้ลักษณะแล้วมันหวานยืนหวานเกร็งเกรงยังไงไม่รู้
อ้าว น้ำลึกก็แล้วแต่ท่านใดที่มีเทคนิคในการสาวนะครับ
ตัวนี้น้ำลึกครับ
น้ำลึกสาวยากแน่นอนพี่น้อง เฮ้ยสองสองมันร้ายสองมันร้ายเออ
ตั้งแต่โคโยตี้กระโดดเกาะไหลนี่เมียตามติดเลยทุกวันเนี่ยไม่ไม่ปล่อยเลย
นี่ครับเอ อ นี่ครับถ่ายเป็นเหตุครับวันนั้นถ่ายโคโยตี้ก็สองปั๊บโอ้ไปไหนมาไหนลำบากชีวิตลำบากมาก
ม็อบ ดึงมาพันแล้วก็ตกปล่อยดึงมาพัน
<laughs> จะมาวานก็ต้องหนีเมียมาแต่มืด โอ้ เต็มไม้ยะเลย
ไอ้มันสุดตรงนี้มันจะไหน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนครับ
ระวังด้วยมันมี
มามามาแกบอกตุบตับตุบตับแล้ว
อืมตกแล้วตกแล้วโอ้
มา
ตกแล้วตกอย่างแรง
ตุบตับตุบตับมาเป็นไงตุบตับ
<coughs> ตกอย่างแรงเลย ไอ้
โอ้ยยอนอกแหนี่นะตุบตับโอ้นี่ข้างบนนี่นอกแหนอกไหมนอกหรือใน
ในอยู่ในอยู่
โอ้ในอยู่ครับ เออ นี่พอได้อยู่ครับตุบตับเออสายใหญ่อะดึงกระชากแหนี่กระตุกแหรู้เลยครับ สายสวยอยู่พี่น้องสายสวยอยู่ครับ อ่าฝั่งนี้ก็โดนฝั่งนี้ก็โดนนู่ปลานิล
เอาแหดำเอาแหดำไปวานนะวานแหเอไปเป็นเอาแหดำไปวาน
อ้าวปลานิลครับ
เสีย
ทางทางอยู่ครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้ปลาตอง อยู่เลาะฟังเลาะฟังทางนู้นครับขาวๆแวบๆปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้โอ้โอ้ ปลานิลหรือปลาตองพี่น้องเห็นขาวๆอยู่ครับ
นั่นตัวถนัดสีดำนะไม่ออกมา
ปึ๊บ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  โอ้ยแหเกาะกันหรือยังไง ขาวๆโอ้โหปลานิล นะครับปลานิล อ้าวนู่นครับเลาะฟังครับปลานิลปลานิล
ละให้เต้เดียวนะ
เออไอ โสมันร้ายจริงๆครับได้มาสามอีกแล้ว
นี่ยืนข้างล่างเนี่ยมันนิ่งแต่มันไม่นิ่ง
โอ้ โหปลาบึก อ๋อโอ้หูดำดิเทโพไหม
ขึ้นแล้วบ่
ตัวน้อยตัวน้อย
ตะเลงดิ้ง
เนี่ย ว่ากระตุกแล้วต้องรีบนะงัดมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ
ไม่เห็นกระตุกกระตุก
งานครับได้ปลดเลื่อยอยู่ น้ำลึกใจเย็นๆนี่น้องหวานเช้าช้าๆครับ ดูครับหวานปั๊บนอนรอเลยครับนอนรอให้แหตกถึงพื้น ดูว่าลึกขนาดไหน แหอาท้องสงสัยแหตกใจความลึกหรือมั้งวะ ตกใจน้ำลึก ดูครับต้องนอนรอเลยพี่น้องหวานปั๊บนอนรอแป๊บหนึ่งได้เลยครับ <laughs> ตบมือเรียกปลาวะ โอ้มามามา โอ้ กว่าจะได้มาแล้วแต่ละตัวครับตามไปถึงบาดาลนู่น เออ อันนี้ใหญ่อยู่ครับ โอ้โหดูฟังทางนู้นโอ้นู่นซุ่มยุ่มไปแล้วดู โอ้เต็มเพลาอ่ะเนี่ย คนละฝั่งเลยพี่น้อง นู่นฝั่งนู้นครับแกดึงปลานิลขึ้นอีกแล้วไอ้ยา ขึ้นเรื่อยอยู่ครับฝั่งนู้นเลย
สรอยให้ได้
เอาแล้วครับ
อ่าพอตูจะทีจะทางก่อนเจ้าจะมวยจะไปมวยบอกกูดบอกกากไอ้บืนกากูดอีดอบอีวีเด้อ
เออรู้มารู้แล้วครับรู้แต่ได้ปลาใหญ่ๆเด้อ เอาครับเริ่มพึ่งไสยศาสตร์แล้วนะครับผม <laughs> น้ำลึกเออน้ำลึกครับเลยต้องพึ่งไสยศาสตร์ตายายช่วยด้วยอ่ะ มาช่วยแท้
ทีม ทีมงานมาจากศรีเกต
มาตอนนี้ก็จะทำการเบิกทางนะครับทำให้ตาสว่างขึ้นนะครับเออ เราจะมองเห็นปลาในน้ำนะครับ รอบนี้ไม่รอดแท้ มองทะลุไปถึงบาดาลนู่นเลยครับที่นี่ตาสว่างขึ้นมาทันที โอ้โห หนักเกินไป มันหนักเกินไปครับชม
เออ
เออเอาเอา
เอาลึกทั้งขวดเลยจะได้เติม
รอลุ้นครับรอลุ้น ครับเมื่อเขาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เรามาลุ้นกันครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราได้ตายายเออเอามาอีกสามขวดไปเอามาอีกสามไหมเฮ้ยขวดแรกเป็นเรื่องเลยเอามาเพิ่มเอามาเพิ่มป๊าดพี่น้องเออตายายช่วยด้วยว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ตายายช่วยได้จริงๆครับ อ๋อ ไหนดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน โอ้ มาขวดแรกมาแต้มหนึ่ง เอา อีกสามขวดกำลังดีอีกสามขวดกำลังดี เดาทางปลาถูกแล้วตาสว่างแล้ว
ปลาวิ่งมาหาแล้ว
<laughs> แต่ว่าเปิดตาเมื่อกี้นี่มองเห็นเลยใช่ไหมโอ้ เออ อ่าพี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับมีจริงครับมีจริงครับ เออ น้ำลึกเลยต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับพึ่งพึ่งปุ๊บเห็นผลเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
ครบสามตัวแล้วได้คนละตัวแล้ว
เออ รอบรอบต่อไปขอเลขด้วยนะ เอาเอาเอา เกือบเออเอาเอา มาพี่น้องเอาให้ชัวร์ก่อนครับกระช่างก่อนเรียบร้อยเอา เอายกก่อนยกก่อน <laughs> เออ ดูเด็กเสิร์ฟครับทุ่มเทขนาดไหนหนุ่มมุดน้ำไปเสิร์ฟเลยครับ
ไม่ยอมให้ไม่ยอม้ให้ขวดจม
โอ เออ เอาลุ้นกันต่อไปครับมาลุ้นกันต่อไปนะนะโยกอีกแล้วครับเออเฮ้ย ตาสว่างกันถึงเย็นแหละตอนนี้นะ <laughs> เออ เอานะครับก็ไม่ได้ห้ามนะใครจะลอกเลียนแบบทางนี้ก็ได้นะครับ โอ้ดูเสื้อสีน้ำเงินสีฟ้าดูเอาแล้วครับ มาเออเส้นตายายแล้วเมื่อกี้นี่ปลาเริ่มออกมาแล้วนู่นเริ่มเข้าแล้วครับดู นิ่งมากครับนิ่งมากครับ มาค่อยๆปลดปึ๊บมีลุ้นไม้เพื่ออารมณ์ปึ๊บปึ๊บ
ดูดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเออ
ตึ๊ ตึ๊ โอ้อ้าวสองตัวเลยอ่า ไม่ธรรมดาครับ นู่นครับแหเหลืองก็โดนนะครับแหเหลืองก็โดนนะครับเออเฮ้อนินครับนิน เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ เอาละครับเอาละครับ หาเหรียญกันแล้วครับหาเหรียญกันแล้วครับเออ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปซื้อมาเพิ่มแล้วครับ เพิ่มให้ตายายสักหน่อยครับ
กาแฟกระป๋องนึงเนาะ คลาด
ว้าวว้าวตอนนี้ก็ซุมยูมครับปะตอง
โอ้บุญตู้ปรำตู้
โอ้ได้หนึ่งลาบเลย สี่ห้าตัวไปเลยครับปะตองโอ้โอ้เสียงที่คุ้นหูโอ้กรองเกรงกรองเกรงปอดอันนั้นมาเพิ่มแล้วตายายเอ้ย เออเอามาอีกสามขวดแล้วครับโอ้
ยายมาอีกสามตัวใช่ไหม
มา ตายายบอกยังไม่ถึงมาเอาอีกไหม
หนึ่งขวดหนึ่งได้ตัวหนึ่งสามขวด
<laughs> เออ นานพี่น้องนานนานนานเมื่อกี้เห็นแกปลดลงไปตัวหนึ่งแล้วครับก็ได้สองครับ ตัวที่สองนะครับเมื่อกี้ติดมาสอง หันไปเจอกำลังปลดลงตัวหนึ่งครับ ทำลึกพี่น้องเอายากมาก ขนาดเส้นแล้วยังยังเอายากอีก โน่นครับซุมยูมครับเป็นปลาตองเลยครับปลาสี่ห้าตัวเลยเนาะ โดนเป็นกลุ่มเป็นฝูงครับ นู่นครับเจ้านู่นครับได้ปลานิลใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้องน่าจะ แปดเก้าขีดดูนะครับตัวนี้บื้อ เรียบร้อยครับ อ่านู่นครับ ได้ปลดอีกแล้วครับปลานิล ยังพอได้บ้างอยู่ครับยังพอได้บ้างเรื่อยๆมาครับน้ำมันลึก ใจเย็นพี่น้อง อ้าวดูดูครับดูครับ เอาเอาเอาไม้ไผ่ปักดูนะครับปาด ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง ยะ เอายังไม่ถึงพื้นนี่ครับบาด หายไปเลยบ้างหนู เอาขาหนีบไว้โอ้ยังไม่ถึงพื้นนี่นะ โอ้ โอ้ยืนบนยอดไม้ไผ่ว้า คนอะไรยืนบนยอดไม้ไผ่ได้ว้า <laughs> โอ้ลึกจริง <laughs> อันนี้ของจริงเลยพี่น้องความลึกโอ้ ไผ่ทั้งต้นเลย เอาไผ่มาเพราะว่าแห่ล่วงครับแห่ล่วงจากแพ ยังหาไม่เจอครับกะว่าจะเอาไม้ไผ่มาเขี่ยดู ปอ เอาลัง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 โอ้ ลัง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 โอ้ ได้ทองมาหนึ่งก้อนครับเออรวยทันทีเลยครับช่วงนี้ทองแพง เออ เอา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 เขาเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เขาเกิดอะไรขึ้น
ตามจับตามตาม
จับตั้มตั้ม จับตั้มตั้มหลังจากเส้นไปสี่ขวดนะครับมา จักอะไรแล้วอะไรแล้วไม่รู้มาไปแล้วครับไปแล้วครับตายายให้แล้วมั้ง มารอลุ้นรอลุ้นไม่ต้องโอ้ ผมนอนรอจน หมดไปสามสี่ขวดแล้วตายายไม่ให้ก็เกินไปแล้ว เฮ้ย เข้าเพลาแล้วไอ้ยะ มา นิดนะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไร สามพันห้าพอไหม
เห็นอยู่ไหน
เอามา
นั่นตัวใหญ่ใช่หรอ
รอลุ้นครับรอลุ้นครับโอ้
เหยียบยังไงลอยอยู่นี่
เอาเอามา
เอามาแล้วมาแล้ว
เส้นแกเยอะแกให้ขนาดไหนไซส์ไหน
โดนไหม
ตายายตายายเส้นตั้งเยอะนะครับเส้นตั้งเยอะนะครับให้ไซส์ใหญ่หน่อย ดูไซส์ดูไซส์ซะก่อน
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่เห็น
มา
อะไรไม่เห็น
มา มาตายายให้แล้วนะ
ช่อนจับ
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ยตายายตายายให้ช่อนมามา
นี่ปนินปนินด้วย ปนินนี่ปนิน
โอ้ตานิดนี่เออไปไปเอามาอีกสามเอามาอีกสามมาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่
เอาเอามาเอาลอกเลียนแบบได้นะครับทางนี้หมดไปสี่ขวดแล้วนะครับ
ตัวที่มันหลุด
มันได้จริงนะครับได้จริงครับ
ยกหลังไม่ดีกว่า
ยกลังเลยเหรอ อ่าพี่น้อง
เอ้ยมันสลบเลยนะมันเหนื่อยสลบเลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หายใจไม่ออกเลยนะ
โอ้จริงๆหวานเมื่อกี้มันไม่น่าจะพอได้นะแต่ตายายให้อ่า
เกือบ ได้ขั้นมันถึงศรีสะเกษแล้วครับ
เออบานี่ครับคนศรีสะเกษเหรอ
มาจากศรีสะเกษเลยนะครับ
อ่าคนศรีสะเกษมาวานให้ทุสุรินทร์ น่าจะกินสี่สิบบุรีรัมย์อะไรเงี้ย <laughs> เอาไปทุกจังหวัดไปเลย
เอ้ยปลาช่อนสลบเลยนะ
เออ
มันหมดแรงแล้วนะ
<laughs> จะบอกว่าปลาช่อนสลบ
เอาเอาถุงมาด้วยเอาถุงเปล่า
ปลาช่อนกัดจนสลบ
ปลดก่อน
กัดโดนตีนแหบ่ฟันหักแล้วมั้ง เออ
ฟันหักแล้ว
เอา
ฟันหักแล้ว
ฟันหักหมดแล้วครับ อ่ะดูก่อนครับพี่น้องนะ ดูว่าปลดออกมาแล้วจะถึงโลไหมว่าประมาณโลหนึ่งตัวนี้
น่า
ไปสวนแล้ว
ใหญ่แต่หัว
อ่าพี่น้องฮะใหญ่แต่หัว
ใหญ่แต่หัว
อู้ดูมันหมุนหรือพี่หมุน
มา
ไม่ได้หมุน
มันพัน
วิ่งไปจับมันนี่
นี่ทำ
มันกัดแล้วมันพันนี้เลยไปช่อนนะ
กับผมยังว่าทำไมตัวใหญ่
เอ๊ะทำไมตัวปลานิลทำไมมันตัวเล็กจัง
มาพี่น้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางออกกันครับ
แสดงว่ามัน
รุ่นนี้ครับ
มันออกมีออกนะนี่
รุ่นนี้มันพอๆกับคนถ่ายนี่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยอย่า
รุ่นนี้คงจะไม่มี
เฮ้ยอย่าบอกเขาแต่เขารู้
เดี๋ยวขยับ
พี่น้อง
แก้ว
พันจริงพันจังครับพันพันตลบเลยบ้างนี่
ลูกพี่ตัดแหเลยได้ไหม
พันโอ้
ไหน
ดูอ่ะพันจน ม้วนจนเวียนหัวแล้วมั้ง
พันยังไงขนาดนั้น
โอ้ยรู้แล้วทำไมมันสลบ
นี่
มันม้วนเยอะเกินไปเวียนหัวสลบ
มันม้วนเออมันหมดแรงมันม้วนจนหมดแรง
เนาะ นี่นะปลาเวียนหัวอยู่ในแหนี่
ปลาช่อน จมน้ำตายเยอะมานี่หน่อยเดี๋ยวโดดไปหลังนู่น
เออ
ไม่ไปหรอก
นี่แหละเหตุผลที่มันสลบเวียนหัวตัวเอง หมุนเยอะเกินไป อ่าดูกัดเต็มอ่ะไม่ต้องเต็มปากบุ๊บโอ้ยจับโชว์หน่อยนะครับเออเอ้ยมันตื่นแล้วอุ้ย
เฮ้ยลุดลุดลุดนี่ปัดมานี่เลยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้
อ่า จับโชว์นิดนึงครับโชว์นิดนึงเออโชว์นิดนึงก่อนเออมามันเหนียวแล้วโดนโดนทรายโดนดินแล้วเหนียวแล้ว
เอา เอา
ยกขึ้นสูงนิดนึงครับ
ใส่ใหญ่จะโบก
จัมโบ้เลยครับปาดตายายให้ครับตายายให้ตัวนี้ดู
ใหญ่ที่สุดแล้ว
ดูเลขก่อนดูเลขกันนิดนึงเผื่องวดนี้เผื่องวดนี้
มีเลข
เฮ้ยสี่ขวด
ยังจะ ยังจะมีเลข
เฮ้ยหมดไปสี่โอเคสี่มาสี่มา หมดไปสี่ขวดแล้วเออเอา อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับเรื่องจริงนะครับเส้นแล้วท่านจะได้ เออเอาก็คลิปนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ที่พูดไปก็อาจจะได้สองตัวตรงนะครับ เออต้องใช้จักรยานในการรับชม
ตอนมุดนี่หาปลานิน
เออ เออ ท่านใดยังไม่ได้ปลานะครับมีตัวอย่างให้เห็นนะครับเส้นสักสามกำลังดีครับ <laughs> เริ่มนั่งแล้วเริ่มมองหาร้านค้าแล้วอยู่ทางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอย่างมีให้เห็นครับ <laughs> อ่านู่นครับเจ้านั้นได้มาอีกสองแล้วครับโอ้ นู่นนู่นครับสองตัวนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนาน เฮ้ยแต่แปลกนี่ นู่นทางนู้นเขาไม่เส้นเลยเขาดึงเอาดึงเอาหนู แปลกคนละอย่างเหรอ นู่นกับแพนู่นน่ะไม่ได้เส้นอะไรเลยดึงเอาดึงเอาหนู โอ้หรือว่าเขาเส้นก่อนลงได้ที่แล้วมั้งเนาะ โอ้แสดงว่าเมื่อเช้าเขาเส้นเยอะแล้ว เอาทางนู้นเขาไม่พึ่งไสยศาสตร์ครับพึ่งของจริงแหหาย มาไปหาลวดมาแล้วแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวเหล็กเกี่ยวเชือก ไม้ไผ่ช่วยไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นะ ไม้ไผ่ประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรครับยังช่วยไม่ได้ นี่ครับมา เป็นการหาแหนะครับแหหาย เส้นไหมเส้นไหมแหหายนะ เส้นก่อนไหมนะ <laughs> เออตายายอาจจะปิดบังอำพรางไว้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นครับเขาเรียกแล้วเขาบอกว่าเด็ดครับเอาเด็ดก็เด็ดสงสัยเขาเส้นไว้เยอะเดี๋ยวไปดูครับ นะพี่น้องแล้วเราก็เดินทางมาถึงมุมนี้ครับ มุมที่เขาเรียกเรามาเขาบอกว่าซุมยุ่ม
อ๋อนี่อะไรก็ถ่าย
บาทนี่ไอ้นี่ครับนี่ครับถ่ายนี่
เคยแต่นกหวีดลัง
ไหนไหนใครได้ยินแต่เสียงโอ้นี่บังต้นไผ่โอ้ เอฟ ซี เหรอครับโอ้ขอบคุณครับ <laughs> เออ
พาเกียร์ขวาวัดชอบเบิก
บาทเท่าไว้บาทไหม
ดีพาเกียร์วัดชอบเบิกมือ
อ๋ออ๋อแกบอกว่า พูดมั่วชอบดู
ตลกดี
เอออย่ามาพูดตลกดีชอบดูอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ มามา มากำลังจะขึ้นแล้วรอบแรก มาดูครับรอบแรกเป็นยังไง รอบแรกอุ้ย ไหนไหนไหนเห็นแล้วตัวหนึ่ง สอง มากกว่าสองไหมครับมากกว่าสองไหมครับ สามแล้วครับ สี่แล้วครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับเผื่อไว้ให้ครับ เออโอ้ ซุ่มยุ่มโอ้ โอ้หลุดไปหนึ่งเออ มานี่รอบแรกนะนี่ โอ้ ตะเพียนล้วนครับตะเพียนล้วนมา เอา นี่ครับสิบกว่าตัวอยู่ครับสิบกว่าตัวอยู่ อ๋อ
นี่
นี่
ตู้เรือตรงนั้นที่ยังไม่ทำ
โอ้ ยังไม่ทำอีกนะ เมื่อไรจะทำ
เสร็จนี่เสร็จนี่ครับเสร็จนี่
โอ้เสร็จนี้ทำต่อเลย
สีไฟ
<laughs> วันนี้ไม่มีโคโยตี้ให้แกให้ติปนะครับ มีแต่ตึ๊บ มีแต่ตึ๊บ วันนั้นให้ติปโคโยตี้กลับบ้านไปได้ตึ๊บ <laughs> อ่าพามานั่งเล่นมุมนี้สักหน่อยพี่น้อง เห็นเขาครอบหินไว้ครับเผื่อมีลุ้นครับ
มันมีรูข้างใน
มีรู ยะ อ่าพี่นานโอ โอ้ปลานิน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  สองตัวไปเลยครับ วันนี้ไม่ทาแป้งนะครับหมดสงกรานต์แล้วแกเลยไม่ทาแป้ง ลืมเอาแป้งมา <laughs> พี่น้องปลาไม่อยู่เลยครับ ลุ้นอยู่เมื่อกี้ไม่อยู่อยู่แต่ไม้มันรอดไปหมดแล้วมั้งเนาะ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เขาจะมีบ่อแถมให้พี่น้องเป็นบ่อที่ลงรอบก่อนแล้วนะครับอยู่ติดกัน นะครับ เป็นรอบก่อนคนน้อยครับแต่ปลายังอยู่พวกปลานิลใหญ่ๆนะครับ แต่ก็คงจะ สักพักแล้วครับคงจะย้ายกันพี่น้องก็คงไม่ได้อยู่ถ่ายครับเพราะว่าสายแล้วจะเที่ยงแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะถ่ายได้แค่ช่วงเช้านะเพราะบ่ายเย็นก็ต้องไปดูแลคุณพ่อนะครับ บางท่านอาจจะเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเห็นนี่นู่นนั่นเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ทำได้แค่ช่วงเช้าเพราะว่า คุณพ่อป่วยนะครับไม่สบายติดเตียงอยู่ครับก็ต้องดูแลกันเยอะอยู่พี่น้อง อ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละพี่น้องพอได้ขำได้สนุกสนานปลาก็พอได้กันบ้างสับๆกันนะครับ ก็นั่งเมาท์มอยอยู่กับมุมนู้นนะครับ ต้องเส้นกันถึงจะได้ปลา ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอ่า อ่าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำลึกด้วยนะครับน้ำลึกเราเอายากนะครับแต่ก็บัตรก็ไม่ได้แพงมากนะครับบัตรก็ราคากันเอง อ่ะเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ